โอเค วันนี้ทำงานเสร็จเรียบร้อย ก็ถ่ายข่าวเสร็จ แล้วก็ถ่ายโหนกระแสเสร็จเรียบร้อย แล้วก็กำลังจะไปทำงานไปข่าวใส่ไข่ต่อที่ช่องไทยรัฐ นะฮะ ทีนี้แน่นอนว่านี่ขึ้นรถแล้วขออนุญาตถอดหน้ากากอนามัยก่อนนะครับ แต่วันนี้ที่สำคัญลืมไปอย่างหนึ่งทั้งวันเลย ลืมพ่นไลโอว่ะ ต้องพ่นหน่อย โอเค นี่นะ โชว์ให้ดูหน่อยพ่นหน่อยคือที่ให้ดูอย่างเงี้ยเพราะว่าอยากให้เห็นว่าคือเราสามารถฉีดได้ทุกที่ฉีดตอนไหนก็ได้มันไม่ได้แบบจำเป็นที่ว่าคุณสระผมเสร็จแล้วต้องฉีดหรือว่าอะไรเงี้ยฉีดมันฉีดให้มันบ่อยๆนะฮะเนี่ยคุณฉีดไปปุ๊บคุณขยี้ขยี้นวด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 ข้างหน้านี่ก็ขยี้ฉีดเนี่ยขยี้ เนี่ย แล้วก็ขยี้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 เนี่ยนะ ขยี้ขยี้ขยี้ อ่ะ แต่ผมเองเนี่ยตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตผมคือพอผมฉีดอย่างเงี้ยทุกวันนะแล้วดูนี่มันจะมีนี่เห็นไหม เห็นปะ นี่นะ เนี่ยมันเป็นลูกผมขึ้นมาแล้วคือเมื่อก่อนนะมันจะแหว่งเถิกขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันเริ่มยาวออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแต่พอมันยาวออกมาตอนนี้ผมก็ลำบากอย่างหนึ่งว่าเวลาผมทำงานเนี่ยผมหวีผมอะผมต้องหวีเรียบอย่างเงี้ยพอหวีเรียบอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บมันจะมีไอ้ตรงเนี้ยโผล่มาเห็นไหม เลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้กลุ้มใจมากก็ต้องปล่อยให้มันยาวไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเอามารวมกันตอนนี้มันเริ่มยาวแล้วเมื่อก่อนมันแบบไม่มีเลยนะมันเถิกขึ้นไปแบบหายไปเลยอะตรงนี้ก็เถิกขึ้นไปตอนนี้มาหมดแล้ว เนี่ยแหละก็คือข้อดีของไลโอฉีดได้เรื่อยๆจะอยู่ที่ไหนก็ฉีดได้ทุกเมื่อนะครับโอเคสำคัญติดตัวไว้ได้เลยนะครับไลโอ มา